กิดอะไรกับความรักฉัน ฉันไม่รู้ว่าเธอมาหลอกฉันตอนไหน เอาละครับผมก็สวัสดี น้องๆหนูๆเด็กไทยทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับสำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับชากังลาวของเรามีบริการขายนะครับไม่ใช่ละคนละเรื่องแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะ อยู่กับผมออสคาร์เพื่อเกมนะครับผมจะพาทุกคนนะฮะ ไปสุ่มหมัดหมานะเอ้ยไม่ใช่ หมัดอะไรนะไอหมัดกรงเล็บอะโอ้ยพูดผิดอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอหมัดกรงเล็บอสรพิษเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคนะครับเข้ามานะฮะของรางวัลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีชุดแมวแล้วก็ชุดแมวผู้หญิง แล้วก็ชุดอะไรไม่รู้ทุกคนแล้วก็ชุดคนป่าบ้าใบนะครับมีรถมีกระทะอะไรประมาณนี้นะครับผม เข้ามานะครับฝั่งขวานะครับผมเขาจะให้เรากดฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ที่เหลือก็จะเสียเพชรแล้วนะครับก็คือจะเพิ่มโอกาสแจ็คพอตนะครับสูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะกดไปเลยละกัน อ้าวแล้วมันต้องดูยังไงวะทุกคนอ๋อพิเศษ พิเศษปานกลางปานกลาง ผมว่ากดสามสิบเก้าเพชรก็พอออกกันแล้ว โหออกชุดเกลือก็เกินไปไปสิบเก้าเพชร น้อยปานกลาง โอ้ได้กระเป๋า เกินไป กดไปแล้วเนี่ย สิบเก้าเพชรน้อยปานกลางผมว่ากดสามสิบเก้าเพชรโอกาสออกเยอะเหมือนกันนะผมว่ามันออกเยอะกว่าพิเศษนะหรือว่าพิเศษอ๋อ หรือว่าพิเศษมันจะต้องออกหมัดด้วยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากลองดิ โอ้โหนี่เหรอมาก ไม่ได้หรอก น้อยน้อยน้อยไม่ได้ไม่ได้กดปีปานกลาง อ๋อได้ท่าตีลังกาผมมีแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้อยเหรอไม่ได้ไม่ได้ น้อยอือเสียเพชรฟรีนะเนี่ยน้อยปานกลางเอาปานกลางไปเอ้ย โอ้ทุกคน ก็ธรรมดาผมดวงดีอยู่แล้วก็ก็นะ อืมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะก็คืออดข้าวมันก็ ยุเหลียว ฮึ เอาต้องรับยังไงวะทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องรับยังไงวะแต่ว่าผมขอไปสุ่มไออันนี้ก่อนละกัน ไปสุ่มเลยละกันเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอาให้มันครบทุกอย่างไปเลยนะฮะ เขาบอกนะครับการันตีห้าครั้งได้ท่าวิสพื้นนะฮะไปกดไปเลยจะพอแล้วเปล่าเบเบ้ โอ้ได้ลมชูชีพครั้งที่สอง โอ้ได้ท่าเต้นอันนี้ก็มีแล้วถ้าครั้งโอลินพันครั้งที่สามโอ้โหได้นี้ ครั้งที่สี่ ไปครั้งสุดท้ายน่าจะได้นะ โอเค ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้อยู่ ดาบไซเบอร์ไปกดไป เผาผ่านให้หมดทุกอย่าง กดไปอือบัตรไดมอนด์โอ้โหเพชรหมดแล้วทุกคน นั่นแหละครับก็ได้ของมาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเกม ออกไปใหม่กันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะหรือว่ามันเข้าตัวให้เลยวะเดี๋ยวผมขอดูกันนะ ไม่ใช่ อาวุธเหรอ มันอาจจะเข้าตัวให้เลยก็ได้นะเอ้ยมันเข้าตัวให้เลย ชีด ก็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 อยู่เหลียวก็ผมก็ดวงดีอยู่เหลียวคนดู ดูดิ เกินไป อดข้าวมันก็เกินมาแล้ว โอเคเดี๋ยวดูแต่งตัวมั่งนะฮะ ได้กล่องอะไรมาบ้าง ขอกล่องเกลือ คือกล่องเกลือ ได้ ชุดเกลือ ผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงแป๊บนึงทำไมมันรู้สึกเสียงดัง ยังไงยังบอกไม่ถูก บัตรอันนี้สี่สิบใบ ผมได้อะไรมาบ้างวะเมื่อกี้ผมไปสุ่มอ๋อได้ท่าวิดพื้นด้วย แล้วอันนี้ทำไมมันค้างๆอยู่วะเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นดูอ๋อเป็นกล่อง ผมได้ท่าวิดพื้นด้วยนะเมื่อกี้ลืมดูลืมดูลืมดู มันต้อง ท่าวิดพื้น ท่าวิดพื้นนี่ไหนวะ ท่าวิดนี่ไง เราใส่แทนอันไหนดีเอ่ยแรงแดง ท่าวิดพื้นแล้วก็ได้อะไรวะ มันดูย้อนหลังได้ปะวะ ผมขอดูกันนะ อ๋อมันน่าจะได้พวกสเก็ตบอร์ด ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในโซนฟรีสไตล์หน่อยละกันเข้าไปดูหน่อยละกัน นี่ไปโชว์หมัดครอบหมาหน่อยละกัน เอ้ยไม่ใช่หมัดครอบหมาหมัดหมาหน่อยละกัน <laughs> นี่หมัดหมาแอ๊กแอ๊กแอ๊กหมัดหมา แอ๊กกู โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไว้ผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะก็ประมาณนี้นะครับมันก็ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ดวงมากกว่าบางคนก็ออกไปสองสามพันเพชรก็ยังไม่ออกก็มีนะโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบาย